สวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะคะ
เหตุใดคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์แห่งพรรคก้าวไกลถึงได้มีคะแนนเครดิตนายกรัฐมนตรีสูงกว่าอุ๋งอิ๋งแห่งพรรคเพื่อไทย ทั้งๆที่เป็นพรรคฝ่ายเสรีนิยมเหมือนกัน น่าจะมาจากความชัดเจนของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์กับพรรคก้าวไกลเกี่ยวกับมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ที่ได้ออกมาพูดชัดเจนว่าจะไม่มีการยกเลิกมาตรานี้เด็ดขาด แต่ขอเพียงไปแก้ที่บทลงโทษที่ดูรุนแรงมากไปเท่านั้น และขอแก้มาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ไม่ให้เป็นมาตราว่าด้วยความมั่นคงของชาติ เพื่อป้องกันนักการเมืองฝ่ายอนุรักษ์นิยมนำมาตรานี้ไปแสวงหาผลประโยชน์ของตนเองและการกล่าวโทษต่อประชาชนที่มีมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ควรเป็นหน้าที่ของสำนักพระราชวัง ไม่ใช่ใครก็ฟ้องกันได้ในมาตรานี้ หรือพูดง่ายๆว่าต้องการให้เกิดการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามวิถีประชาธิปไตยแบบสากลโลก และความชัดเจนอีกอย่างก็คือพรรคก้าวไกลจะไม่ขอร่วมทำงานกับพรรคของลุงตู่กับลุงป้อมโดยเด็ดขาดโดยมีเป้าหมายส่งสวสองร้อยห้าสิบเสียงที่ถูกแต่งตั้งมากลับบ้านไปเลี้ยงหลานเพราะผิดหลักการปกครองของระบอบสภาในระบบประชาธิปไตย ซึ่งต่างจากพรรคเพื่อไทยของคุณอุ๊งอิ๊งที่ไม่มีความชัดเจนในเรื่องการจับขั้วพรรคการเมืองให้ประชาชนได้รับรู้ถึงปณิธานของพรรคที่ชัดเจนต่อประชาชน ซึ่งไม่มีความชัดเจนในการว่าจะจับขั้วกับพรรคไหน แต่มีการคาดหมายกันมากว่าหากเพื่อไทยได้แลนด์สไลด์อาจจับขั้วกับพรรคของลุงป้อม โดยมีเป้าหมายการนำเอาทักษิณกลับมาประเทศไทย และต่อสู้กันทางศาลโดยใช้บารมีของลุงป้อมช่วยเหลือให้ทักษิณพ้นโทษได้ และวิบากกรรมหนักของพรรคเพื่อไทยก็คือภาพของเสื้อแดงชูรูปของฮุนเซนผู้นำเขมรที่ครั้งหนึ่งทักษิณเคยพาครอบครัวไปเยือนฮุนเซน แถมประกาศยกหลานสาวให้ไปเป็นเจ้าสาวของคนเขมรอีกด้วย และวิบากกรรมนั้นก็มาเกิดขึ้นในช่วงที่ฮุนเซนเตรียมเลือกตั้ง และพฤติกรรมอันเลวร้ายของฮุนเซนก็คือการคิดเคลมวัฒนธรรมอันสำคัญของไทย รวมทั้งคิดเคลมเอามวยไทยไปเป็นกุนขแมร์ของชาติตนเอง ไปสร้างภาพการหาเสียงให้กับตนเองทำให้คนไทยหลายคนรังเกียจและโกรธแค้นฮุนเซนอย่างมาก ทำให้ภาพของคนเสื้อแดงที่เป็นฐานสำคัญของพรรคเพื่อไทย ที่เคยไปชูป้ายสรรเสริญฮุนเซนมันผุดขึ้นมา จนทำให้คะแนนนิยมของพรรคเพื่อไทยลดลงแบบฮวบฮาบในชั่วข้ามคืน และเป้าหมายแลนด์สไลด์ก็คงไม่มีวันเกิดขึ้นได้จริง ปัจจุบันภาพของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ผลจากทุกสำนักโพลมีคะแนนนำอุ๋งอิ๋งที่จะเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีสูงเกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้ว และทิ้งห่างแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคการเมืองอื่นแบบไม่เห็นฝน จึงเป็นการแข่งขันกันในโค้งสุดท้ายที่น่าจับตามองยิ่งนัก โดยผลสำรวจโพลจากหลายสำนักถึงกลุ่มผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้ง ตั้งแต่อายุ สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนั้น ผลปรากฏว่ามีคนหนุ่มสาวในวัยรุ่นจนถึงวัยทำงานต่างเทคะแนนเสียงให้กับก้าวไกลจำนวนมากในขณะที่กลุ่มคนในวัยผู้ใหญ่ที่มีครอบครัวและเริ่มมีหลานแล้วรวมไปถึงกลุ่มชั้นที่ทำธุรกิจและกลุ่มคนหาเช้ากินค่ำต่างก็เลือกไปทางพรรคเพื่อไทยกันหมดเลยเหมือนกัน ในขณะที่พรรคอื่นๆนั้นก็อาศัยฐานคะแนนเสียงเดิมของพรรคตนเองในแต่ละพื้นที่ในวงแคบๆที่ต้องมาลุ้นกันว่าจะได้จำนวนสสตรงตามเป้าหมายที่วางไว้หรือไม่รวมไปถึงความพยายามที่จะซื้อเสียงให้ได้และรวมไปถึงขบวนการโกงการเลือกตั้งที่กำลังทวีความรุนแรงขึ้นในหลายพื้นที่เช่นกันมีคนถามว่าจะทำอย่างไรให้การเมืองไทยของเราให้มันมีการพัฒนาที่ดีขึ้นกว่านี้บ้างไม่ต้องมีการซื้อเสียงหรือโกงการเลือกตั้งได้ไม่ต้องมีพวกงูเห่าและให้มีระบบพรรคการเมืองที่เข้มแข็งที่ทำงานเพื่อประชาชนจริงๆซึ่งมันง่ายมากหากทุกพรรคการเมืองแสดงเจตนารมณ์ที่ชัดเจนในการก่อตั้งพรรคขึ้นมาให้แสดงจุดยืนที่ชัดเจนเลยว่าจะเป็นฝ่ายอนุรักษ์นิยมหรือเป็นฝ่ายเสรีนิยมและชี้ให้เห็นเป้าหมายที่ชัดเจนต่อประชาชนเลยว่าพรรคแต่ละฝ่ายนั้นมีจุดเป้าหมายคืออะไรจะสร้างประโยชน์ให้กับประชาชนและประเทศชาติได้อย่างไรจะได้ไม่ต้องมีพรรคการเมืองที่ทำตัวแอบแอบซ่อนๆเหมือนนางงามตู้กระจกที่รอคอยให้เขาเลือกเข้ามารวมพรรคเป็นรัฐบาลและจะหมดปัญหาเรื่องพวกงูเห่าขายตัวเพราะมีเจตนาจำนงตอนแรกที่เข้ากับพรรคฝ่ายไหนแล้วก็หมดสิทธิ์ขายตัวมาเป็นพวกงูเห่าได้อีกพรรคเสรีนิยมหมายถึงพรรคที่มีแนวคิดก้าวหน้าให้เป็นไปตามกลไกของโลกยุคใหม่ทันสมัยและไม่หยุดพัฒนาพรรคอนุรักษ์นิยมหมายถึงพรรคที่มีแนวคิดอนุรักษ์ความเป็นชาติให้คงอยู่ในวิถีของคนไทยแบบเดิมแต่สามารถบริหารแผ่นดินได้ตามความเป็นไปของยุคสมัยที่เปลี่ยนไปในประเทศไทยก็มีกลุ่มคนชอบพรรคการเมืองแค่สองแบบนี้อยู่แล้วแต่หากจากพรรคการเมืองฝ่ายไหนบริหารประเทศไม่ดีประชาชนก็สามารถเปลี่ยนใจไปเลือกอีกฝั่งให้มีโอกาสบริหารประเทศได้หากฝั่งไหนบริหารประเทศได้ดีก็มีโอกาสได้บริหารประเทศได้ยาวๆและอาจมีการเปลี่ยนแปลงนายกรัฐมนตรีได้ตามแต่ละพรรคได้ทำข้อตกลงกันเอาไว้แบบนี้ประเทศไทยมีแต่เจริญรุ่งเรืองอย่างรวดเร็วเพราะเป็นระบบให้นักการเมืองแข่งขันทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติและประชาชนกันอย่างสุดกำลังนั่นเองเรามาฟังความคิดเห็นของประชาชนไทยเราดูบ้างนะคะว่าพวกเขามีความคิดเห็นกันอย่างไรในการเลือกตั้งในครั้งนี้ความคิดเห็นแรกบอกว่าความหวังของพวกเราความหวังของลูกหลานความหวังของประเทศความคิดเห็นต่อมาบอกว่า อย่าลืมท่านเสรีนะคะท่านนายก ความคิดเห็นต่อมาบอกว่าเชียร์ก้าวไกลสุดใจครับก้าวไกลก้าวไปด้วยกันครับความคิดเห็นต่อมาบอกว่านำพาประชาชนไปสู่ความเจริญด้วยครับมันยากแค้นมานานมากความคิดเห็นต่อมาบอกว่าพรรคก้าวไกลพรรคเพื่อไทยอย่าชะล่าใจกับสวสองร้อยห้าสิบเสียงและกกตนะครับความคิดเห็นต่อมาบอกว่าสวัสดีค่ะท่านนายกสวัสดีค่ะความคิดเห็นต่อมาบอกว่าขอให้เป็นจริงก้าวไกลดีใจกับทุกคนในประเทศไทยนะคะอยู่ต่างแดนแต่อยากเห็นประเทศไทยได้คนดีๆมาเป็นนายกรัฐมนตรีค่ะความคิดเห็นต่อมาบอกว่ายินดีด้วยนะคะคุณพิธา ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า ก้าวไกลนำเพื่อไทยและเพื่อไทยนำก้าวไกลในหัวใจผมก็รู้สึกมีความสุขดีกว่าฝ่ายเผด็จการเก่าอีกความคิดเห็นต่อมาบอกว่าก้าวไกลแย่งสสจากเพื่อไทยไปหลายคนความคิดเห็นต่อมาบอกว่าถ้าได้แล้วจงอย่าลืมชาวนาชาวบ้านนอกเด้อความคิดเห็นต่อมาบอกว่าพิธาเป็นคนรอบคอบเป็นคนรุ่นใหม่อาจพูดไม่มากแต่เข้าใจครับความคิดเห็นต่อมาบอกว่ายายอยากมีบุญตาได้เจอจังเลยความคิดเห็นต่อมาบอกว่าขอให้คุณได้เป็นนายกรัฐมนตรีขอให้คุณนำพาประเทศชาติสู่สังคมที่เจริญงอกงามพัฒนาเศรษฐกิจพัฒนาการศึกษาไทยขอบคุณค่ะความคิดเห็นต่อมาบอกว่ารอบแรกยาบ้ากัญชาเอาออกไปที่สำคัญอารุ่มอร่วยค่อยๆทำเหมือนอาจารย์ความคิดเห็นต่อมาบอกว่าอยากเห็นท่านพลตำรวจเอกเสรีนั่งหัวโต๊ะกลาโหมหรือมหาดไทยก็ได้ครับอย่าลืมเอาท่านไปด้วยนะครับความคิดเห็นต่อมาบอกว่าขอให้คุณพิธาทำตามที่สัญญากับชาวไทยไว้ขอให้คุณสมหวังและโชคดีนะคะพระเจ้าตากสินมหาราชท่านทรงมีเมตตาต่อชาวไทยสาธุสาธุความคิดเห็นต่อมาบอกว่าคุณพิธาก็ได้คุณอุ๋งอิ๋งก็ได้ขอแค่พัฒนาประเทศไทยให้เจริญก้าวหน้าความคิดเห็นต่อมาบอกว่าขอฝากอีกเรื่องนะคะถ้าก้าวไกลหรือเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาลเอาพรรคของคุณเสรีเข้าร่วมด้วยจะขอบคุณมากๆท่านดีมากๆเลยท่านจริงใจและอยู่ข้างประชาชนเสมอฝากด้วยนะคะ
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม รับฟัง และพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ